จะส่งกระแสไฟฟ้ากัน
เจ้าพ่อเหรอคะ
เออ
โอเค
นี่นะครับคือผู้เชี่ยวชาญเลย
เอาเอาชื่อเจ้าพ่อมาจากไหนนะที่จีนน่ะทำไม
มีผู้เชี่ยวชาญ
แจ้งชื่อเลยครับ
เรียกว่าเจ้าพ่อนะ
โอเค
เจ้าพ่อ
เขาซื้อหยกให้เราไง
ทำไมเรียกว่าเจ้าพ่อนะที่จีนน่ะ จากจีน
เดี๋ยว
ตอนนี้ที่เล่า
อะไรนะ
น้อยน้อยเกิน
มาจากไหนมันก็
โอเค
อายุสามสิบห้าครับ
แบบแบบไม่อยากตลกอะมันก็เลย
เดือนนี้สามห้า
ชื่อ เจ้าพ่อ
ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่นะครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
ตัวนี้คืออะไร
ร้อยเจ็ดสิบ
แต่พ่อ
โอเค
มัน
โอเคเรียบร้อยโอเค
มากมากครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบกัน น้ำหนักนะฮะอยู่ที่ 47.1 กิโลครับ fat อยู่ที่ 8%ถือว่าน้อยมากครับ muscle mass อยู่ที่ 41 กิโลค่อนข้างเหมาะสมกับน้ำหนักตัวอ่ากระดูกอยู่ที่ 2.3 กิโลน้อยไปหน่อยนะครับเพิ่มได้นะครับอายุร่างกายนะครับ
ปีพวกนี้คอจะหักไว้ตั้งตรงนี้
อันนี้อายุ 17 นะฮะร่างกาย
โอ้ยสิบเจ็ด
ระบบเผาผลาญค่อนข้างดีนะครับครับผม
ขอบคุณมากครับ
อายุจริง
ขอบคุณที่แนะนำ
ไขมันช่องท้องอยู่ที่ 1
ครับ
เนี่ย
cc ครับ ไม่ไม่เสี่ยงต่อเป็นโรคพวกโรคตับอะไร BMI 16 โอเคถือว่าดี จริงๆ ถ้าเป็น ideal body weight นะฮะ
ลาย
ขึ้นไปสัก 63 กำลังดี
มันก็จะเข้าไปใน
นะฮะ
อืม
อะไรอ่ะ
ส่วนสูงลบร้อยเนาะ
ของที่
อ่า CRD ครับผมคิดตันเลียบด่วน
CRD ใจบ้าน
ใช่ใช่
อยู่แถวไหนนะครับ
เฉยเล่น
ผมอยู่ลาดพร้าววังหินครับ
ฮัลโหล
อ๋อ ไม่ไกลกัน
ใช่
บางทีอาจจะ
ใช่ครับ
นิดเดียวแบบออกมา
สูงมันก็เลย
ใช่ ถ้า fat ถ้าให้ผมแนะนำขึ้นมาอีกหน่อยดีกว่าครับ
บางที บาง
เพราะว่าถ้าน้อยเกินไปอ่ะมันจะเสี่ยงพวกเลือดกรดหรืออะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วโดยรวมโอเคน้ำหนักน้อยไปหน่อยนะฮะส่วนสูงลบร้อยกำลังดีโอเคนี่ครับ
ช้าง
ขอบคุณมากครับอันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับ
เดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวรบกวน
ชื่อแม็กครับผม
พี่แม็กซ์นะครับ แนะนำดีมาก
ขอบคุณมากครับผมอันนี้
ครับผมอยู่ที่เอ่อฟิตเนสเฟิร์สคุณตั้ง
ครับผมขอบคุณครับ